สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีพี่น้องที่กำลังเข้ามารับชมช่องอีสานแชร์หวยเด็ดครับ มื้อนี้วันที่ 17 กุมภาพันธ์ 2564 ครับพี่น้องผม คลิปนี้ครับผมได้หยิบเอาแนวทางตัวเลขฮานอยครับผมของแม่น้ำหนึ่งแล้วก็พร้อมด้วยแนวทางตัวเลขฮานอยของแอดเจฟองเบียร์ครับมาฝากพี่ตอนน้องมาเล่าสู่พี่น้องฟังในคลิปนี้ครับพี่น้องผม ก่อนสินำพาพี่น้องไปเบิ่งแนวทางครับผม ก็ขอกำลังใจเด้อพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์บอกต่อกันไปครับพี่น้องผมกดติดตาม และที่สำคัญครับอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งไว้นำครับพี่น้องผม เพื่อพี่น้องสิบ่ได้พลาดแนวทาง ตัวเลขในคลิปต่อไปเนาะพี่น้องเนาะส่วนแนวทางตัวเลขของแม่น้ำหนึ่งครับหลุดไปเด้อพี่น้องเด้อมือสองมือแล้วครับหลุดไปเอางวดนี้กะพี่หน้าให้ดีๆแล้วกันครับพี่น้องผม แล้วก็ส่วนแนวทางของแอดเจฟองเบียร์นั่นหูซึกว่า จะเข้ามาหลายงวดอยู่ได้พี่น้อง แต่ว่ามื้อวานนี้หลุดครับผม เอามื้อนี้มาตามต่อครับพี่น้องผมอาจจะมามื้อนี้ก็ได้ครับ แล้วก็ถ้าพี่น้องท่านใดครับสนใจอยากจะเข้ากลุ่มหวยยี่กี VIP กับผมครับพี่น้องสามารถทัก ID ไลน์ผมมาได้เด้อพี่น้องเด้อมาพูดคุยกันได้ครับในกลุ่ม VIP ครับมีแอดมินครับคอยวางแนวทางตัวเลขให้แม่นๆครับสมาชิกในกลุ่มบวกกันทุกมือได้ถอนเงินกันทุกวันครับเอาถ้าพี่น้องท่านใดสนใจอยากจะเข้ากลุ่มหวยยี่กี VIP ก็ทัก ID ไลน์ผมมาได้ครับพี่น้องผม เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาครับพี่น้องมาเริ่มต้นเบิ่งแนวทาง ตัวเลขฮานอยปกติครับผมของแอดเจฟองเบียร์กันก่อนครับพี่น้อง มื้อนี้ครับเจเพิ่นให้วิ่งรูด 3 กับ 4 ฟัน 4 ครับพี่น้องผม วิ่งรูด 3 กับ 4 ฟัน 4 ครับแล้วก็ตัวจอครับผมพี่น้อง 31 36 37 47 48 แล้วก็ 49 ครับพี่น้องผม ฟันขาด 35 45 ครับพี่น้อง ฟันขาด 35 45เด้อพี่น้องเด้อแอดเจฟองเบียร์ครับ แล้วก็มาปิดท้ายด้วยแนวทางชุดนี้ครับเป็นแนวทางของแอดแม่น้ำหนึ่งครับพี่น้องผมฮานอยมัดรวมเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ครับแม่น้ำหนึ่งให้วิ่งรูด 3 กับ 1 ฟัน 3 พี่น้องผม วิ่งรูด 3 กับ 1 ฟัน 3 เน้น 31 ครับมื้อนี้แม่น้ำหนึ่งให้เน้น 31 พี่น้องผม ตัวเจาะครับ 36 16 30 10 60 ครับพี่น้อง เม็ดเดียว 631 เม็ดเดียว 631 เอานี่คือแนวทางตัวเลขของแม่น้ำหนึ่งครับพี่น้อง เห็นชอบตรงกันกับบันทึกเสียบไว้เด้อพี่น้องเด้อจวดจาดฟาดบึ้มครับ พิจารณาตัวเลขนำครับพี่น้องผม ก่อนตัดสินใจครับ ทั้งหมดทั้งมวลนี่ครับก็คือเป็นเพียงแค่แนวทางครับที่ผมได้เอามาเล่าสู่พี่น้องฟังในคลิปนี้ครับผม สุดท้ายนี่ก็ขอบคุณแนวทางตัวเลขจากแอดแม่น้ำหนึ่งแล้วก็แนวทางจากแอดเจฟองเบียร์ครับที่ให้ผมมาแบ่งปันพี่น้องในคลิปนี้ก็ขอให้พี่น้องร่ำรวยเงินทองหมานหมานปังปังเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ